รู้เลย
เลย
อ่ะ
โอ้วางยาคุณเองได้ดิ
โอ้วันนี้ทีมงานครับ โอ้ปลาเอของเรา ฝนตกครับปลาขึ้นครับ
เชฟจากแดน เชฟแดนปลาดิบมาแล้วครับ
โอ้
จากญี่ปุ่นครับ
นี่มาจากญี่ปุ่นเลยครับ
วาซาบิ
มาแล่ปลาบึกครับ ฝนตกครับ
ปลาขึ้นบ่
โอ้ฝนตกปลาขึ้นครับ
ฝนตกปลาขึ้น
นี่ครับ พี่ม่อนแกจับได้นะครับ โอ้ตัวยังใหญ่เลยครับ
เงินเพลง แน่รอยตู้เตอ
<laughs> อาหารเย็นของทีมงานครับ
ตู้เลยเตียง
สวัสดีท่านผู้ชมนะครับ สวัสดีเพื่อนๆ
เรือเลยเรียกเพาะ
พ่วงอ่ะ
ชาว YouTube นะครับ
ทำไมตีเซลพ่วง
เอาสาร
ยินดีต้อนรับสู่ช่องวีระดั้มแต่งนะครับ วันนี้พามากินปลาครับฝนตก ทำงานไม่ได้ก็กินปลา ว้า นี่ตุสงอไปเอ ว้ามึง ตุนะตุ
กินข้าวต้มเลยเนาะ
ทำอะไรกินครับป๋า ลวกจิ้มเหรอ
จิ้มดิบครับจิ้มดิบวาซาบิแบบญี่ปุ่นครับ
วาซาบิโอ้
ปลาดิบปลาดิบ
ปลาดิบ
เชฟมาจากแดนปลาดิบครับ
ดิบจริง
แอบ
ดิบจริงๆ
มึง
ยื
นี่ลวกจิ้ม
พี่ม่อนกิโลนะ
45 กิโลครับ
14-15 กิโลโอ้โห ไม่ธรรมดาครับ
เขาก็หมูตัวหนึ่งว่ะ
<laughs> โอ้ปลาส้มนี่เอาไปทำปลาส้มครับ เดี๋ยวทำปลาส้มให้ทีมงานไว้กินข้าวครับ กับแกล้มครับกับแกล้มเย็นนี้ เป็นไงครับเสียกล้อง
เมาแล้ว
เมา
<laughs>
ละลืมละลืม
ลืมนะละลืมตอนนี้ละลืม
น้องแท็ก
สวัสดีครับ
ครับ เสียโอนว่าไง ฮะทำอะไรกินเนี่ย
เดี๋ยวเราจะหมดแล้ว
เสีย
<laughs>
อ๋อ
บน
ขอสปอนเซอร์
เน้นเราอย่างเดียวอ่ะ
โอ้ขอสปอนเซอร์ครับ
เสียโอนแต่สงกรานต์เป็นนมสด
<laughs>
เรานมสด
เนี่ย
โอ้เชฟโมปิแดนปลาดิบเลย
แอบ โอ้ไปญี่ปุ่น
แต่หาถุงมาหัวพี่เอาไปบ้าน <laughs>
กิน
เตต้องแล่เลยต้อง แต่ทำเป็นชิ้นก่อนเดี๋ยวค่อยแล่
โอ้
บาต้องตะซับอีกเตี้ย
ก็ไม่เตรียว
โยโยโยทมุงใจฉัน
เนี่ยจ้าทุ่งไปด้วย
แม่นบ่อ๋อ
มันเนื้อตรงนั้นเลยนี่
โอ้เนื้ออ๋อครีมมัน
เมียนเพนสรอยตีด
มีเพลสรอยโอ้ยเดิน
เล่ยตัวนี้
เดี๋ยวเราเรียกกี่ก็
เธอแจ้เลยเตโยใส่เลย
ยืดใส่
จะอังสงอต่างหากบาด
ไก่เลย
เดี๋ยวต้มกระดูกครับต้มกระดูกให้เสียกล้องกิน
เดินน้ำตื้นหน่อย
เชฟโมปีแดนปลาดิบนะนี่ แกมาจากญี่ปุ่นครับ
แน่นอน
มาได้หลายเดือนแล้ว ปลาเอครับปลาเอ
มาจากญี่ปุ่นครับ
มาได้หลายเดือนแล้วครับ
มาโดนตีค่ายแตก
โอ้เดินกันโอ้ยหนู โอ้สงสัย โอ้สงสัยจับปลาครับจับปลาแล้วโอ้ย
จับกบ
แขนขาอ่อนแรงครับจับปลาครับ โอ้เดินไปลากปลามาครับแขนขาอ่อนแรงหมดแล้ว
ดูเนื้อดูเนื้อเนี่ย
ดูเนื้อครับ โอ้ โห
เลย
แต่อย่านู่นเลย อาจจะ
แจกแบบโอ้
โหที่พง
ดูดะดูดะ
ชลุ มาชลุเจ้าย้ำนะโอ้ย ใจมีโมใจมีเยอะย้ำนะ
โอ้เสียดายครับไม่ได้ถ่ายตอนเอามาครับ
เมื่อวะ
ไอตอนทีมงาน
พนักงาน
ไอตอนทีมงานไปร้านเฮนะ
ขึ้นตามลาดยาง
ฝนตกปลาขึ้นฝนตกปลาขึ้น
ขอบคุณครับขอบคุณพ่อครัวครับลุงพรของเราครับ ทีมงานนี้มี2ลุงพรนะครับ อ่ะเดี๋ยวเรามาดูกันครับว่าจะทำเมนูอะไร พึ่งดัดใดเนาะ ฮะตอนนี้ก็ ซอยแล้วครับ
อยู่มั้ง
เตรียมที่จะลวกจิ้มนะครับ คอยดูเชฟพรนะครับเชฟพรจะลวกจิ้มครับ จะอร่อยขนาดไหนครับ โอ้โห แต่มือแล่มาจาก เมืองซามูไรนะครับโอ้โห ไม่ธรรมดา เมืองเว้ย
เมืองกิฟู เมืองฮานามิ
ฮานามิ โดนใหญ่แต่ปลา
ได้เลย
โอ้ เมืองคิบุตะ โน่เสียละเกล ว้า แซ่บอีหลีจริงท่านผู้ชม
เดี๋ยวสรับสุดๆ
เดี๋ยวจะเป็นลวกครับ พาท่านผู้ชมชิม รสปลาบึก15 โลครับ
เดี๋ยวทุ่มแล้วเราอันถอด
โอ้นี่เราเตรียมที่จะโอ้โหท่านผู้ชม
นู่ ตะวันตก
เสียโอนเตะไฟแล้วแค่นี้ก่อนเดี๋ยว
มันคอร์
อยู่ในกรอง
เลยก็สัมผัสผัดชา
นี่บารบา
ฮะไฟมาแล้ว
นี่เอาไว้
จริง
ตรงนี้
มอง
แต่ชุดแต่กระลักโล
เดี๋ยวถ้าได้บางนี้
ว้าผัดกะเพรามันตัว
ผัดกะเพราใส่พริกแกงหน่อยแบบ
ก็น่าจะแบบ มันเตะ
โอ
ผัดเผ็ด
้
ก็ได้
นายบอกว่าผัดกะเพรา
เพราะปลามันสดไง
ไม่ใช่เต้า บางมันต้องจอง
ปลาสดครับปลาสดสด
นี่ได้แบบ จองนอกโรงเรียนเนาะ
ปลาสดๆครับ
อุ้ยดักนี่เลยพี่พอด
นอกโรงเรียนยังต้องจองรับเด่น
ทำเมียนตรา
อันนี้เราจับมาสดๆเลยนะครับท่านผู้ชม
เมตราอย่าง มันจำเป็นที่แบบมีตราหรือตบ
ปาดคอแล้ว หัวยังพงาบพงาบอยู่โอ้สุดยอดเลย
ต้องจองเลยจ้ะนะ หลับเลย
สดๆ
โอนไปลูกเต้าเหรอ
เดี๋ยวไปลวกกันครับ
ท่านยังอ่ะได้ลวก
เดี๋ยวนะพร อ่ะอยู่แบบลูกทุ่งลูกทุ่งครับท่านผู้ชมเดี๋ยวเราจะลวกแล้วครับ อ่ะนะพรลวกเลยครับ โอ้น้ำเดือดเดือดครับใส่ลงไปละ โอ้โห ทีมงานเราสู้ตายครับสู้ฝนครับ
มารถ
อ่ะ
วิ่ง
ลวกนานไหมครับ
กัน ลงลิงบางสระ
ไม่นานหรอก
โอ้ไม่นานอ่ะ
มาเลย
เราอีกสักครู่ โอ้โน
ประมาณ1 นาทีเนาะ
ไปส่วนโต๊ะ
โอ้เราอาบได้มันโอ้
กี่นาที 1 นาทีบอกอันนี้เพิ่งไม่กี่วิเอง
1 นาทีอ่ะ
กี่นาทีลวก
ประมาณ1 นาทีอ่ะ
ให้มันสุกข้างๆก่อนเนาะ
ให้มันสุกข้างๆ
ข้างในมันก็สุกๆดิบๆเนาะ
ก่อน ใช่
มันจะกรุบๆหนังมันอร่อยนะครับท่านผู้ชม
กรุบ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 
โอน
อ่ะ
โอน
เดี๋ยวไปดูตอนกินนะครับ
โอน
ให้เดินกิน อ้าวมาแล้วครับ
มาแล้ว
โอ้ มาแล้วครับท่านผู้ชม มาแล้วมาแล้ว
มาแล้ว มาแล้วสาว
มาแล้ว
ทำเลย
เต้
ลูกมือ
โอ้ย
เออ ต้องอย่างนี้ อ่ะ
งั้นเดี๋ยว
คุณโอนลองดูดิ
โอ้ได้ละปีพวกเลย
ลอง
งั้นเดี๋ยว เราอยู่ใส่อยู่อีเขาพบ
อ่ะโต๊ะชิมมือมา
มาชิมฮะ
เดี๋ยวให้ นายเอลองชิมดูครับ
ตกเลยสักเกสักแก้วครับ
อร่อย
อร่อย
มาลองดู ว้า
โอ้ยชี้
อร่อยมากครับท่านผู้ชม อ่ะเสี่ยโอนลองดู
เชื่อมโตเป็นบ้าน
เอา
พี่บอล
เสี่ยโอนจะเปิดเพลงนะครับท่านผู้ชม <laughs> บอกว่าเชื่อมโตมเตือนบ้านนะ
มึงเหรอ
ว้าสุดยอด
เดียวเลย
เอาแต็กลองดูดิ เอา ลองดู
ชิ้นใหญ่ๆเลย
ครับชิ้นใหญ่ๆ
นี่ไง
เดี๋ยวจะเปิดช่องอีกช่องหนึ่ง ช่องเกี่ยวกับการกิน
ตารุ่มนู่นเลยกรุ๊ปบาละ
รู้ไหมเลย
นู่นเลยตารุ่มบาเลย แช่ทุ่งพังนู่นเลย
สุดยอด
แซ่บหลายครับ
แซ่บหลายครับอยู่ตามทุ่งตามนาครับ
รือโม
ไม่ต้องเรื่องมาก อ่ะ
ลองเลยผักบก
คลิปนี้ก็ขอลาท่านผู้ชมไปก่อนนะครับ การกินการอยู่ของทีมงานเสี่ยก้อง
ทีมงานเจ้าบ่าว
ทีมงานเจ้าบ่าวครับ
เบาที่
อ่ะเดี๋ยวลาท่านผู้ชมไปก่อนนะครับฝากกดติดตามด้วยนะครับช่องวีระดั้มแต่งนะครับ
บอลเล่นดูเนาะ
มีแต่ทีมเจ้าบ่าวเลยนะครับ สำหรับคลิปนี้ก็ขอลาท่านผู้ชมไปก่อนนะครับสวัสดีครับ